อาหารเหล่านี้มีโฟเลตสูงช่วยป้องกันทารกในครรภ์พิการได้ กรดโฟลิกหรือว่าโฟเลตนะคะมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองระบบประสาทและยังช่วยในการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์แล้วก็ยังอีกทั้งเป็นส่วนที่มีความสำคัญในการช่วยในการป้องกันทารกในครรภ์พิการได้ด้วยโฟเลตมีความจำเป็นมากๆเลยโดยเฉพาะในช่วงตั้งครรภ์ไตรมาสแรกหรือว่า 12 สัปดาห์แรกหรือถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะสำหรับคุณแม่ที่วางแผนจะตั้งครรภ์ควรรับประทานโฟเลตหรือกินกรดโฟลิกเนี่ยก่อนการตั้งครรภ์3 เดือนเนี่ยจะดีมากๆเลยคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าโฟเลตเนี่ยนอกจากจะมีในยากรดโฟลิกแล้วเนี่ยในอาหารนะคะก็มีโฟเลตที่สูงมากเช่นกันมีอาหารอะไรบ้างวันนี้คุณแม่ฟังกันเลยนะคะสำหรับกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะอาหารที่มีโฟเลตสูงนะก็สูงมากๆเลยก็คือตับหมูนะคะตับหมูเนี่ยมีโฟเลตสูงถึง 112 ไมโครกรัมรองลงมานะคะก็คือเนื้อไก่ในส่วนที่เป็นสะโพกนะคะไม่ติดหนังนะคะคุณแม่86 ไมโครกรัมแล้วรองลงมาก็คือหมูสันในก็คือไม่ติดมันมีโฟเลตถึง 40 มิลลิกรัมขออภัยไมโครกรัมนั่นเองค่ะนี่คือส่วนของกลุ่มโปรตีนหรือว่ากลุ่มเนื้อสัตว์แล้วก็ยังมีกลุ่มเนื้อสัตว์อื่นๆอีกมากมายนี่คือเป็นยกตัวอย่างให้คุณแม่ฟังส่วนกลุ่มในเรื่องของผลไม้นะคุณแม่ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่าผลไม้ตัวแรกเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีโฟเลตสูงมากๆเลยนั่นก็คือทุเรียนค่ะโดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองสุกมีโฟเลตสูงถึง 155 ไมโครกรัม โฟเลตสูงมากๆเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยนะคะที่คุณแม่จะรับประทานทุเรียนเยอะๆนะเพราะรับประทานทุเรียนเยอะก็ส่งผลเสียต่อคุณแม่ได้เกิดร้อนในได้นะเกิดเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ได้เพราะฉะนั้นทุเรียนถ้าคุณแม่จะรับประทานต้องรับประทานไม่เกิน1พูนะคะต่อ1วันแล้วก็ไม่ต้องพูใหญ่นะคะแค่พูเล็กๆเพียงเท่านี้คุณแม่ก็ได้โฟเลตที่มากพอแล้วผลไม้ตัวที่2นะคะก็คือสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีโฟเลตสูงเช่นกันก็คือประมาณ98ไมโครกรัมแล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะแล้วก็อะโวคาโดแล้วก็ส้มนะแล้วก็มีฝรั่งเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับผลไม้ที่มีกรดโฟลิกหรือว่าโฟเลตสูงคุณแม่สามารถหารับประทานได้เช่นกันคราวนี้กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มของพืชผักค่ะผักที่มีโฟเลตสูงนะคะเช่นบรอกโคลีนะบรอกโคลีจะต้องทำให้สุกก่อนนะคะคุณแม่นอกจากบรอกโคลีก็มีผักกรูดนะคะกระเจี๊ยบเขียวหน่อไม้ฝรั่งหรือแม้กระทั่งผักโขมนะคะผักโขมจีนเนี่ยมีโฟเลตสูงมากๆเลยถึง160ไมโครกรัมกันเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ก็เป็นผักใบสีเขียวเช่นคะน้านะก็มีเยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณแม่จะรับประทานอาหารหรือรับประทานพวกผักผลไม้ต่างๆ ก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลด้วย โดยเฉพาะคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ถ้าไม่อยากให้ลูกในครรภ์ของเราพิการ หรือมีการเจริญเติบโตที่ดี มีการบำรุงสมองและระบบประสาทของลูกที่ดี ก็ควรรับประทานยาโฟลิกที่คุณแม่ได้จากคุณหมอพยาบาลนะคะ ที่ไปฝากครรภ์แล้วยังสามารถหาได้จากอาหารส่วนใหญ่อาหารเราก็จะหาได้ง่ายๆในประเทศไทยของเรานะคะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากมาย เพราะฉะนั้นแนะนำอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่วางแผนจะตั้งครรภ์รับประทานโฟลิกให้ได้ก่อน 3 เดือน แล้วก็ระหว่างตั้งครรภ์ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ